คุณเคยรู้สึกถึงเหตุการณ์บางอย่างที่มันค่อนข้างแปลกประหลาดบ้างไหม บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีมากจนเหมือนกับว่าสวรรค์นั้นเป็นใจเหลือเกินกับสิ่งนี้ เช่น คุณอาจจะคิดถึงใครสักคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แต่บังเอิญได้รับโทรศัพท์จากพวกเขา หรือฝันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วความฝันนั้นก็กลับให้โชคลาภกับคุณ หรือกลายเป็นจริงขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ บางทีเราอาจจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์หรือตัวเลขบางอย่างซ้ำๆในทุกๆที่ที่เราได้เดินทางไป หรือทุกครั้งที่เราได้มองนาฬิกา เหตุการณ์เหล่านี้อาจถูกมองข้ามไปง่ายๆเลยแหละ ถ้าเราไม่ได้สังเกตมัน หรือบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญ แต่ตามคำบอกเล่าของนักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ คลายุงได้บอกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเรานั้น มันไม่ใช่แค่ความบังเอิญธรรมดา ความบังเอิญนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่เกิดขึ้น หรือไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นเลย แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วเรามักจะอธิบายความบังเอิญด้วยแนวคิดเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์นั้นก็จะเป็นสาเหตุให้อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นอีก เช่นเมื่อเราปล่อยแก้วลงที่พื้นแก้วมันก็จะแตก การปล่อยของเรานั่นแหละคือสาเหตุทำให้แก้วนั้นตกลงมาแตก แต่ยังไงก็เถอะคุณคราวจุงอ่ะก็ยังเชื่อว่าความบังเอิญน่ะอาจเกิดขึ้นได้นอกเหนือความเป็นเหตุเป็นผลเหล่านี้ที่กล่าวมาข้างต้น เขามองว่าความบังเอิญอาจสะท้อนถึงความเป็นจริงอันลึกซึ้งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกทางกายภาพ คลาวจุงเขาได้รับอิทธิพลจากการศึกษาปรัชญาจีนโบราณ โดยเฉพาะหนังสือแห่งการเปลี่ยนแปลงไอชิง ซึ่งประกอบด้วยแฉก หกสิบสี่ ตัวทำหน้าที่เป็นแนวทางในการตัดสินใจ จุงเชื่อว่าแฉกเหล่านี้เป็นตัวแทนของรูปแบบที่ซ่อนอยู่ของจักรวาลและสามารถช่วยให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ต่างๆได้ จากมุมมองของจุงนั้นความบังเอิญอาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากความเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณฝันเห็นนก นกนั้นก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังหรืออิสระเสรี และหลังจากนั้นไม่นานที่เราได้ฝันเห็นนก เราก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ นั่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่าความฝันของคุณกำลังจะบอกอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณแล้วล่ะแต่ยังไงก็ตามเราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์ไปได้ ความบังเอิญทางวิทยาศาสตร์ถูกอธิบายได้ด้วยแนวคิดเรื่องความน่าจะเป็น ซึ่งหมายถึงความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น หากเราโยนเหรียญที่มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่มันจะออกหัวและก้อย มันก็จะออกหัวและก้อย ดังนั้นถ้าเราโยนเหรียญร้อยครั้ง เราก็คาดหวังว่าจะได้หัวประมาณ ห้าสิบ ครั้ง และออกก้อยอีกประมาณ ห้าสิบ ครั้ง แล้วทุกคนล่ะคิดว่ามันจะออกอย่างนี้จริงๆไหมถ้าเราโยนอ่ะแน่นอนว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความน่าจะเป็นต่ำมาก เช่นมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บางคนเนี่ยก็อาจจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์บังเอิญเท่านั้น แต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากความน่าจะเป็นที่สูงมาก แล้วทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่มีความน่าจะเป็นในการถูกรางวัลที่หนึ่งมากแค่ไหนกันครับ ซึ่งบางทีแล้วความน่าจะเป็นเนี้ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับกลศาสตร์ควอนตัมที่เป็นทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่อธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมและอนุภาคย่อย กลศาสตร์ควอนตัมนั้นมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างจากฟิสิกส์แบบคลาสสิกทั่วไป เช่นอนุภาคสามารถอยู่ในสถานะสองสถานะได้พร้อมกัน และสามารถเดินทางผ่านกำแพงได้ด้วย ช่องของเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้แล้ว สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ตรงมุมขวามือได้เลยครับ ซึ่งปรากฏการณ์บางอย่างในกลศาสตร์ควอนตัม เช่น การพัวพันเชิงควอนตัม ดูเหมือนจะขัดแย้งกับแนวคิดเรื่องความเป็นเหตุเป็นผล การพัวพันเชิงควอนตัม คือปรากฏการณ์ที่อนุภาคสองอนุภาคสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้โดยไม่คำนึงถึงระยะทาง คือไม่คำนึงถึงระยะทางจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนสองอนุภาคเนี้ยก็สามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้เสมอ มันสุดยอดจริงๆ มันเหมือนกับเป็นคู่แท้ คู่กรรม คู่เวร คู่อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงของอนุภาคหนึ่งเนี่ยจะสามารถส่งผลต่ออีกอนุภาคหนึ่งได้ในทันทีในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับที่การพัวพันเชิงควอนตัมเนี่ยอาจจะส่งผลถึงความเป็นจริงอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ของจักรวาล เช่นเดียวกับที่ยุงเขาเชื่อว่าความบังเอิญสะท้อนถึงความจริงนั้น สิ่งนี้อาจนำไปสู่คำถามที่ว่าความบังเอิญอาจเกิดขึ้นได้ในระดับควอนตัมหรือไม่ จิตใต้สำนึกส่วนรวมเป็นเหมือนกับห้องสมุดขนาดใหญ่เลยที่เก็บรวบรวมสัญลักษณ์และรูปแบบสากลที่เหมือนกันอยู่ในทุกคน สัญลักษณ์และรูปแบบเหล่านี้เราเรียกมันว่าต้นแบบ การ synchronize เป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความบังเอิญ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีความหมายบางอย่างแฝงอยู่ข้างใน เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเหมือนกับสะพานที่เชื่อมจิตใต้สำนึกส่วนรวมของเรากับความเป็นจริงที่เรามีสติอยู่ เมื่อเราประสบกับเหตุการณ์ synchronize ต้นแบบบางอย่างจะตื่นขึ้นมาในจิตใต้สำนึกของเรา ต้นแบบเหล่านี้มีอิทธิพลต่อวิธีการที่เราเข้าใจวิธีการที่เรารับรู้และตอบสนองต่อโลกของเรา เหตุการณ์ synchronize เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ว่าเรามีการเชื่อมต่อกับจักรวาลที่กว้างขึ้น พวกมันทำให้เราตระหนักถึงความจริงพื้นฐานว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเชื่อมโยงถึงกันและกัน จิตใต้สำนึกส่วนรวมของเราใช้ภาษาการ synchronize เพื่อสื่อสารกับเรา ภาษานี้ช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเรา และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิต ยุงเชื่อว่าต้นแบบนี้มันมีอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทุกคน จิตใจของเราเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างจิตไร้สำนึกส่วนบุคคลและจิตไร้สำนึกส่วนรวม ทำให้เกิดเหตุการณ์บังเอิญที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเหตุผลธรรมดา แต่เกิดจากความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างเหตุการณ์ภายนอก และสภาพจิตภายในใจของเรา เหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเรามองจากในมุมมองของเหตุและผลแบบเดิม แต่หากพิจารณาจากมุมมองของจิตไร้สำนึกก็จะพบว่ามีความคล้ายคลึงกับแนวคิดของปรัชญาเต๋าของจีน ซึ่งเน้นถึงความสามัคคีของสิ่งที่ตรงกันข้าม เช่นหยินและหยาง เต๋าเป็นแนวคิดที่อธิบายถึงความจริงพื้นฐานของจักรวาลเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นและสัมผัส เต๋าไม่มีรูปร่างหรือรูปแบบรูปลักษณ์ใดๆ แต่กลับเป็นสิ่งที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เปรียบเสมือนกับอากาศที่เราหายใจที่เรามองไม่เห็น แต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่ เต๋าเป็นแนวความคิดที่ค่อนข้างขัดแย้งกันเอง เพราะมันคือทั้งสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง แต่กลับเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ เป็นสิ่งที่ไม่มีความหมาย แต่กลับเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน เปรียบเสมือนกับความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เต๋ายังเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างแง่มุมที่ตรงกันข้ามกับโลกของเรา ตัวอย่างเช่น เต๋าเชื่อมระหว่างความสว่างกับความมืด เชื่อมระหว่างความดีกับความชั่ว เชื่อมระหว่างชีวิตและความตาย เชื่อมระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ในภาษาง่ายๆ เต๋าก็คือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจในจักรวาลและตัวของเราได้ลึกซึ้งขึ้น เต๋าสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ยอมรับความเป็นไปของสิ่งต่างๆ โดยไม่พยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลง ความบังเอิญนั้นฝังอยู่ในโครงสร้างของชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าเราสามารถพบเจอมันได้เรื่อยๆเลยแหละในชีวิตประจำวันของเรา แต่ดังที่ยุงได้กล่าวไว้ว่า ความบังเอิญนั้นเป็นความจริงตลอดกาลสำหรับผู้ที่มีสายตาที่เฉียบแหลมที่สามารถมองหาได้ในขณะที่ว่าไม่มีสัญญาณที่แน่ชัดของความบังเอิญจะเกิดขึ้น และบางครั้งเราก็อาจจะไม่สังเกตเห็นมันเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับบางคนความบังเอิญเป็นมากกว่าแค่ความบังเอิญธรรมดาธรรมดา ความบังเอิญสามารถแสดงออกได้ในหลากหลายรูปแบบ รูปแบบทั่วไปก็ได้แก่การเกิดขึ้นซ้ำของตัวเลข การเผชิญหน้ากับวัตถุสัญลักษณ์ปฏิสัมพันธ์ของสัตว์ที่ไม่เคยคาดคิด ความฝันที่มีความหมาย การพบปะผู้คนโดยบังเอิญ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ยุงเชื่อว่าความบังเอิญที่มีความหมายเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ หรือทางจิตอย่างรุนแรง เขาเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้สามารถทำหน้าที่เป็นข้อความจากจิตใต้สำนึกของเราที่เสนอคำแนะนำความสบายใจ หรือแม้แต่คำเตือนเมื่อเราต้องการมันมากที่สุด มันก็คือคำใบ้จากจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละ ที่พยายามจะส่งข้อความให้เราได้รับรู้ ยุงเล่าถึงตัวอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงของเขา เขาเคยรักษาผู้ป่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงจิตใจของตัวเองได้ ผู้ป่วยคนนี้เป็นคนฉลาดและมักจะใช้เหตุผลในการอธิบายทุกอย่างเลย ยุงพยายามหลายครั้งที่จะทำลายกำแพงเหตุผลของผู้ป่วยคนนี้ แต่ก็ไม่เคยจะสำเร็จสักที วันหนึ่งยุงกำลังฟังผู้ป่วยเล่าความฝันเกี่ยวกับแมลงปีกแข็งสีทองที่เธอนั้นเคยฝันถึง เมื่อเธอกำลังเล่าอยู่ดีๆนั้น ยุงเขาก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง เขาหันกลับไปที่หน้าต่าง แล้วก็เห็นแมลงปีกแข็งขนาดใหญ่บินเข้ามาในห้องของเขา แมลงปีกแข็งตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับแมลงปีกแข็งสีทองในฝันของผู้ป่วยที่เธอเล่าให้เขาฟัง เขาหยิบแมลงตัวนั้นขึ้นมา แล้วเขาก็เดินไปให้กับผู้ป่วยหญิงคนนั้นพร้อมกับพูดว่านี่คือแมลงปีกแข็งของคุณ คำพูดของยุงทำให้ผู้ป่วยคนนั้นตระหนักถึงความหมายของความฝันของเธอ เธอเริ่มเปิดใจรับแนวความคิดทางจิตวิทยา และในที่สุดเธอก็หายจากอาการป่วยได้ จริงๆแล้วอ่ะเธอมีอีโก้สูงเกินไปจนไม่สามารถเข้าหาใครได้เลยนะครับ จากเหตุการณ์เนี้ยยุงก็เลยสรุปได้เลยว่า ความบังเอิญนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดา เหตุการณ์เหล่านี้มักจะมีความหมายแฝงอยู่ตลอด บ่อยครั้งที่มันสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์และความเข้าใจที่สำคัญของบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วย ความบังเอิญที่เกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้เกิดขึ้นแค่โดยบังเอิญ แต่มันมักจะมาพร้อมกับอารมณ์ที่รุนแรงเสมอ และเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตของเราเช่น การเจ็บป่วย การสูญเสีย หรือปัญหาความสัมพันธ์ ในสถานการณ์เหล่านี้ จิตของเรามักจะเปิดกว้างและอ่อนไหว เรามักจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้น และเหตุผลที่เราใช้คิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ มันจะถูกปิดกั้นชั่วคราว สิ่งนี้ทำให้จิตใต้สำนึกของเรามีมิติทางสัญลักษณ์และตำนานสามารถเข้ามาสื่อสารกับเราได้ผ่านภาพความฝันหรือรางบอกเหตุ การ synchronize เหล่านี้เปรียบได้กับประภาคารสำหรับดวงวิญญาณที่เดินทาง ประภาคารจะคอยนำทางเรืออย่างปลอดภัยไปสู่จุดหมายปลายทางหรือห่างจากอันตราย ความบังเอิญก็ทำหน้าที่คล้ายกัน มันเป็นสัญลักษณ์นำทางที่ชี้ให้เราเห็นเส้นทางสู่ตัวเอง สัญลักษณ์เหล่านี้จะบอกเราว่าเรากำลังหลงทาง หรือกำลังก้าวไปสู่เส้นทางแห่งปัจเจกบุคคลกันแน่นะ ความบังเอิญเป็นสิ่งที่อธิบายยากไม่สามารถเข้าใจหรือวัดได้อย่างเต็มที่ด้วยเหตุผลของเราเพียงอย่างเดียว มันเป็นเรื่องลึกลับที่เชิญชวนให้เราเปิดใจรับแง่มุมที่ลึกลับอย่างมากมายของชีวิต และเพื่อเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเราเอง เอาละตอนนี้ผมก็เล่ามานานแล้วก็ถึงตาพวกคุณที่จะแสดงความคิดเห็นกันบ้างแล้วนะ ความบังเอิญคืออะไร เคยมีครั้งไหนไหมที่คุณรู้สึกเหมือนมีความบังเอิญเข้ามามีบทบาทในชีวิต คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมคิดว่าความบังเอิญนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่จริงๆแล้วอ่ะอาจมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังด้วย เช่นโชคชะตา โอกาส หรือการกระทำของเราเอง ผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อ มันทำให้ผมไม่ได้เรียนต่อ และผมก็ drop เรียนไปตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ มันทำให้ผมนั้นไม่ได้รับการปลูกฝังมาในระบบของการศึกษาทั่วไป ผมใช้ชีวิตล่อนเล่พเนจรไปทั่วหลากหลายประเทศ ทำให้ผมได้พบเจอกับปรัชญามากมาย และแนวคิดในการใช้ชีวิตที่ดีเยี่ยม แม้ช่วงเวลาที่เรากำลังประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่มันกำลังหล่อหลอมเรานั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากลำบากมากๆ มันคือความคุ้มค่าที่เรานั้นได้ประสบพบเจอมา และมันจะเป็นชีวิตที่สวยงามไปตลอด มันคือสิ่งที่ perfect ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป ผมเดินทางร่อนเร่ตั้งแต่อายุ สิบ สอง ไปจนถึงอายุ ยี่สิบ เป็นช่วงเวลา สี่ ปีแรกแห่งความทรมาน และเป็นช่วงเวลา สี่ ปีหลังแห่งการเปลี่ยนแปลง มันคือสุดยอดแห่งการเรียนรู้ ชีวิตผมนั้นค่อนข้างพบเจอกับความบังเอิญมากมายหลากหลายรูปแบบ และมันก็หล่อหลอมผมให้ผมได้กลายเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าเหมือนกับทุกวันนี้ และหากสิ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่ใช่ความบังเอิญ มันก็คงเป็นความตั้งใจที่ยอดเยี่ยม